ไม่บอกหรอกกูจำปืนเล่นโจ๊ก เออ แล้วเรื่องมึงมีที่ได้ที่มาตบกูพลัดอ่ะ มึงไม่รู้จักกูเคย
มึงทำใจเคยกูตบ
แล้วกูเด็กนั่งนงเว้ย
ป้า เอ๊ะลูกผีไม่มา
ออกคนตอกเรา
ลูกผีไม่มาร้อยคืนนี้
ก็ไม่ใช่ลูกที่จันเราแหละ กูตั้งใจแล้วคืนนี้ไหนว่าดงไม่มา
แล้วถึงทำเรื่อง
รูปแกโยนนี้กูใช้แป้งจะกลึงก็เลยไม่
เอาไปได้
เอาไปใช้นางเลยไม่ได้แดกอยู่โควิดนี้ ตัวจ้วงเลยตั้งกับนั่งดิบปี ร้อยแดก <laughs> บ้าพี่หนูนุ้ยพูดอะไรไม่รู้จะใจแตกได้นะยังแดกใจแตกกับกู
แล้วดูดูผมไม่จับมันก้าวยาน้อยออกไปที่คุยแรงเอง
เจ้าจริงนะกูตบตายดอนเยอะ
เป็นเรื่องกับน้องดวงวันนี้ซะเลยหน้าตาไม่ค่อยจะยิ้มแย้มแจ่มใสสักเท่าไร เป็นเรื่องน้องเกลียดไรบอกพี่เถงดิ
แม่บอกปีจริงอย่าไปแก้กรอบก็ออกหลู ปีจริงเมื่องันต้องตรวจจริงแล้วเลย
กูจัดตึง
เก่งนักหน้าเก่งไอ้จริงกว่าป้ามาจึงเล่าตรงแบนของกูนวลเอาได้แล้ว
การาดกู เป็นเรื่องน้องดวงบอกพี่เถงที่กับว่ามันพี่ไม่บายใจไรบอกแต่ครับ
ดวงตั้งใจจะไปหาหลวงพ่อจ้ะพี่เท่ง
ไปหาหลวงหลวงพ่อพัดเป็นเรือ
ดวงจะไปดูดวงกับหลวงพ่อจ้ะพี่เท่งดวงไม่สบายใจจ้ะ
เอาน้องดวงไปเลยดวงกับหลวง
โอ้ยอย่าไปเลยหนูอย่าไปเลยหนู แต่น้องดวงต้องการแลดวงเลยครับผมนี่ครับบอกบอกแกดวงกันลูกที่ผมอ้าวหลวงพ่อลูกศิษย์พี่หนูนุ้ยเหรอไอ้บุตรแค่ยืนเจียนกับกู หลวงพ่อนี่นะ เป็นศิษย์พี่หนูนุ้ย
กูหกแล้ว
เบอร์ได้เดี๋ยวจัดเบลอจริงมึงแกดวงมันจะแกดูได้เจ้าเลย อันปัดเริ่มปัดกาบกูเนี่ยเองพี่
โอ้นั่น
อ้าว ไม่ได้กันได้เคยไม่ป้งกู
โอ้นั่นมึงเหลือแกล่วงเองวิทยานั้น
อ้าว จำนำบุญตานเรียนจะเคยจำได้จำได้ งูก็ปัดเรียนจะเคยจำได้ไป มึงอ้าว ป้า นุ่งไปได้ไปได้เหยียบเส้นเรียนจักเคยจำได้มึงมาไปจำได้เรียนแต่เคยคุยข้อกัน
หน่อยมึงเหยียบ
แต่น้องดวงจะได้ดวงแล้วปุ๊บกับไม่ปักไปเชื่อเลยแกดวงจะได้แมนเจ้าเลย พี่หนูนุ้ยดูได้เลยจ้าได้ได้ครับนี่ปันน้องดวงปันนี้จะพี่หนูนุ้ยแมนใจเจ็ดเจ็ดเลยนี่ปันคนยิ่งปันน้องดวงใจช่วยแลแมนเตเต หม้อต้องหนังเตทางนะคนคนมาแลดวงต้องหนังเขาเอทุ่งนักอีกพอเบอร์นาหม้อ
อุบัติแล้ว
ทำไมล่ะจ๊ะพี่หนูนุ้ยอ้าวแลแมนแต่วันเนี่ยคนมาแลดวงต้องหนุ่งกลางโปรง เดี๋ยวดึงต้องหนังหางก้าน้อยๆเดี๋ยวแลแมนเจ็ดเจ็ดว่ากางเกงในที่ได้บ้า โอ้แล้วของเทพี่กูแล
อย่าที่แม่มูบาท
น้องดวงเกิดวันอะไรจ๊ะ น้องเกิดวันพฤหัสจ้ะวันนัดโว้ โอ้ปีวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นั้นตายโหง
จะได้แม่มึงเลยดิ คืนเกิดวันนัดปี ปีมะเมีย เมียเขาอ่ะบ้าไม่รู้
ลงไปตามพรือเมีย
ก็จะบอกเมียกูไม่พลุก
เออ นานกะออกตัวนะ ไปเป็ดแต่มึงนั้น
แหม เล่นได้ปี วันนัดปีมะเมีย เดือน เดือนมืดอีนี่ก็เอิด บ้า ดูเป็นหรือเปล่าเนี่ยถามเยอะแยะจังหมดเลยอะ เดี๋ยวไม่เป็นละคุยช้ามือ เกิดวันนัดปีมะเมียเนี่ยกูเขียนก่อนเนี่ย วันนัดปีเมีย ปี ปีเบิร์ด อะไรอ่ะ เพื่อนกันเดียวกูกันนี่ วันนัดปีเมีย สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามสิบเอ็ด
รุยแม่เลย
ตัดเล็กนะ ตอนนี้น้องดวงร่างกายนี่ไม่กายสมบูรณ์ครับ ตอนนี้ในเวลานอนมันกระจับกระส่ายจริงไหมครับใจจานดวงกระซับกระส่ายเฮ้
แล้วมึงรู้เปรือ
เด็กเจ้าเจ้ามาตัวเจ็บใหม่ ตอนนี้น้องดวงไม่กายจะดีกับประวัติตอนนี้น้องดวงกำลังมีเคราะห์ ดวงกำลังมีเคราะห์จ้ะพี่หนูนุ้ย มีเคราะห์ครับตอนนี้น้องดวงกำลังมีเคราะห์ร้ายแรงเลยแหละเพราะตอนนี้ดวงของน้องดวงนี่ราหูกำลังเสวยอายุ ราหูก็เสวยอายุดวง ครับ อันตรายไหมจ๊ะพี่หนูนุ้ยอันตรายมากด้วยครับแต่ถ้าไม่เข้าที่ไม่พลุแต่ถ้าเข้าไปแล้วอันตรายที่สุด ผมรับประกันได้เลยถ้าราหูเข้า แล้วเข้าแล้วยังไม่เข้าที่ครับแต่ว่าวนเวียนวนเปลี่ยนในตำแหน่งอีกเข้าแล้ว ราหูเข้าอันตรายไหมจ๊ะไม่อันตรายครับแต่ถ้าราหูออกกันรู้ล่ะ
เดี๋ยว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 แหน่งละ
แล้วกูแรงปิดจึงน้อย ราหูเข้าไม่เพื่อแต่ราหูออกกันรู้ล่ะเนี่ย
น้องดวงดูบ่ล่วงมา
เออมาแล้วแล้วชัดชูคู นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อืมหวัดดีลูกเออดวงเออ ปันเรือลูกซ่าดังเจ้ากันเด้อ
พี่หนูนุ้ยดูดวงให้ดวงจ้า
โอ้นั่นนู่นแหละดวงไงเออมันแหละได้เลยบ่ลูกที่จ้านอาจารย์สอนให้เองเหยียดแม่กว่าแล้วเรือออก
มากูจะตาย โอ้ มาจันจี้นะพอกูจำใจใจได้เข้าได้เข้าเก็บมาจันจี้นะแกล่วงนะ
แล้วกูมากัดอะไรมึงอ่ะนะหนูๆฮะ มันเพื่อลูกวันนี้ถ้าหน้าตาไม่ดีเลยดวงเหรอมึง มันเพื่อแล้ววะลูก
หลวงพ่อจ๋าดวงอยากจะดูดวงกับหลวงพ่อจ้ะ
มึงนี่จบกว้างชีวิตไปกับดวงจะได้ดวงเออมันไม่ได้หรอกนะมึงต้อง ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องต้องอยู่กับชีวิตความเป็นจริงลูกนะอย่าไปตื้อกับดวงกับเกณฑ์มากเอาแต่มึงเลยพอเลยให้มึงเลยเกณฑ์อะไรอ่ะ
อยากดูดวงความรักจ้ะ
อยากเลยดวงความรัก
จะหลวงพ่อ
ไอ้เออพอล่วงอีเลยให้อืมโรแล้วนะลูกเออ มึงนี่เป็นคนที่มีเคราะห์ดวงนะความรักของมึงนี่ไม่สมบูรณ์มึงนี่เกณฑ์จะต้องตกเป็นเมียน้อยก็
หลวงพ่อดวงตกเป็นเมียน้อยก็เหรอจ๊ะ
มึงเกณฑ์ตกเป็นเมียน้อยก็ลูกเออ แล้วคุณอากูก็มึงเป็นคนผิวสีดำแดง
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊
ใช่
มึงได้กูได้จริงมึงได้กูมันจะกูดำมืดแล้วนะ ไอ้เจ๊มึงได้กูมันจะกูดำเอ๊ะจิก
อย่าจีกตาจัด
แม่ แล้วกูใจเลยที่ผิวกูว่ามันจะมันดำมืด
สีโดดมึงกันหน่อย
จะแตดแม่
จัดเปรต
ไม่สนับสนุนเลยฝ่ายการในประเทศนี้
แล้วนะกูก็เมืองดวงเออเป็นคนผิวสีดำแดงและอยู่ต่างติดนี้
มันกูนี่ อยู่ทางทิศนี้แหละจ้ะหลวงพ่อ
อยู่ต่างติดนั่นแล้วก็เป็นคนที่มีตำหนิที่ขวามือด้านซ้าย
ไอ้ไอ้เจ๊มึงเด็กที่กูมีตำหนิที่ขวามือด้านซ้ายหลงจัด
นี่แบบลงทุนเจียตัว จัดเปรตกัน
อุ้ย ไอ้เจ๊ยังนำพึ่งรวงมันก็ได้เปรตตำหนิกูทีดิ
อย่าที่แม่มเปรต อันตาจันบอกว่ากล้าคาดกำจับกล้าแล้วกู
การเบลอกู
แต่ไม่บอกก็ว่าอยู่ว่ากูได้ตีใบ
เปรตแล้วล่ะ
ไปตลกวันนี้ก้าวป้าแล้วแต่ดวงความรักของมึงมึงต้องตกเป็นเมียน้อยก็ลูกเออ
หลวงพ่อจ้าดวงไม่ขอมีความรักจะหลวงจะบวชชี
บวชไม่ได้มึงไม่มีเกณฑ์ชีลูกเออไปวันนี้เข้าวัดเออเข้าป่า ไปหาผลไม้รากไม้มาตะไหว้บ่ล่วงได้ไปลูกไปใบจิตใบใจ นะลูกนะไปป่าลูกนะ
จะหลวงพ่อดวงจะเข้าป่าวันนี้
แต่ว่าบ่ล่วงอีไอ้มึงไปเยอะๆปานนี้ก็ไม่ได้ลูกนะมันอันตรายมึงนี่เป็นเด็กที่ช่วยคนหนึ่งเลยและของหมู่บ้านนี้ บ้านดอนตันนี้นอกจากคนอื่นก็มีมึงและที่ช่วยแต่เพื่อนลูกนะ วันนี้บ่ล่วงจะต้องปกปิดความรู้ของมึงก้าวตามบ่ล่วงมาลูกมาบ่ล่วงมีไรใจ
จะหลวงพ่อฮ่ายายเทงก้าวขุดพระแล้ว
แล้วมึงนั่งกันเองตั้งเดียวใจตายเรือ
แล้วมึงได้ก้าวขุดพระแล้วไอ้เทงจำรู้ดู ปากก้าวขุดได้เยอะ หลวงพ่อจ๋า อะไรเนี่ยทำไมมันเหี่ยวล่ะฮ่า ไม่เหี่ยวเพื่อเก่งแต่ร่วงเป็ดเพื่อเร็ว
อย่าดีแม่มไม่แรงที่
หลวงพ่ออุ้ยมันเหี่ยวแต่มันใหญ่อะหลวงพ่อโอ้มะละกอมะละกอ
เนี่ยพอล่วงเก็บรักษาไม่เคยให้เคยมาเป็นเวลาเจ็ดสิบปีแล้วลูกนะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งเดียวที่พอล่วงลงเรือไว้
ไอ้เชงไอ้เชงไอ้เชง
มึงหนังให้แหน่งตับไหลยิง
หลวงพ่อมันจะใส่เข้าหรือเปล่าหลวงพ่อ หลวงพ่อ
เอาเอาหนังให้ดีหนังให้ดีพอล่วงอีเสียแล้วพอล่วงอีเสียแล้ว
หลวงพ่อดวงกลัวเจ็บนะจ๊ะ
ไม่เจ็บตีเล็กเจ็บไปแล้วลูกเออดีไม่ปลื้อแกนแกนลูกนะแกน
ไอ้เชงไอ้แกนไม่เล่นเลย
เราคุยว่าปลื้อ
หลวงพ่อมันใส่ไม่ได้นะจ๊ะหลวงพ่ออุ้ยหลวงพ่อดวงเจ็บ จะแตกแม่เจ็บ หลวงพ่อดวงเจ็บ หลวงพ่อ
แกนแกนหยัดลูกแกนหยัดแกนหยัดเอาก้าวลิก้าวเลยลูกแกนหยัดต้องช่วยปอล่วงกันเลยเอาช่วยปอล่วงกันเอาแกนหยัดแกนหยัดแกนหยัด
หลวงพ่อมันเข้ามันใส่ไม่เข้าคลุกทำลายก็บ้างนะ
เลยจะจะรู้บาดจริงไอ้เปรตนี่กูเชื่อแล้ว อ่าก้าวแล้วลูก
เข้าแล้วจ้ะเงี้ยกูแจกคลุกน้ำลายเข้าทันทีแม่
งอกไปลูกไป
มาแน่ดาวยี่แกเปรตเนี่ย พี่นุ้ยจำดวงไม่ได้เลยจ้ะ ก็อีกก็ หนูดวงเอง
หนูดวงไหนมึงอันหนูพุก
พี่นุ้ยจำไม่ได้หรอ แล้วจำปรือดวงเองเข้าไปในกุฏิหลวงพ่อเมื่อกี้ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว โอ้จำปิดจำโตกกันแล้วยกเสียแล้ว
จัดเปรต นั่นเลยลูกเออมึงจะปลดภัยไปแต่ลูกก้าวป่านะวันนี้มึงจะปลดภัยลูกนะ เออก้าวป่าผลไม้รากไม้อาเครื่องยามาตะไว้พอล่วงเป็นสิ่งที่ดีลูกนะไปแต่ลูกเออไปรอดปลอดภัยอ่าแต่พอล่วงที่สั่งไว้ดักจริงว่ามึงก้าวป่าวันนี้ เนื้อกูก็มึงจะตกตุกได้ยากแต่มึงไปช่วยก็ปลดภัยได้นั่นแหละคือเนื้อกูของมึงลูกนะมีตำหนิว่ามือดันทรายจำไว้ลูกเออนั่นคือเขาเป็นเนื้อกู
หลวงลาหลวงพ่อก่อนนะจ๊ะหลวงพ่อ
โชคดีลูกนะไปมาปลอดภัย
จ้ะหลวงพ่อ
ไปไหนติงตามน้องไป
ที่ได้บวชเป็นศิษย์อาจารย์กันมานานนักนะ
วะขึ้นไม่กล่าวโบงวะ
อ่อนเสียแล้วแล้ว ที่ได้บวชเป็นศิษย์อาจารย์กันมานานนักนะ อันที่จริงผมไม่อยากแต่จะจากลาเพราะว่าน้ำตาจะไหล
อ่าแล้ววันนี้ก้าวกันตีหนึ่ง
โอ้ ให้เบียร์มั่งเรานะ
ว่าได้วักเหนียวเบียร์ ลาจริงผมไม่อยากจะจากไปโอ้นั่งลอบนี่จันคุณคุณ
อ๋อได้กู
ลาจริงไม่อยากจะจากไป อ้อยหน่วยกับได้บ่ดิ
โอ้กูเจียวโย่
หลับละว่างใหญ่ประโยคี ที่จะรา นี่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 
ไม่เจ้าก้าวตากูวะ แล้วงาไม่ป้อมไก่ต้มน้ำร้อนนะละพอหลวง
ไม่ปลื้อแล้วกูโยได้ไม่มึงก็ไม่ปลื้อหรอกเออใบตา
แล้วเมื่อยามเจ็บกายเมื่อยปวดไม่รู้ใครนวดขา
ว่าดีหน่อยบ่ดิ
เสียงตรงกันกู อันที่จริงไม่ยากแต่จะอยากลาจึงก็ร้อนยังยามอาจารย์นะเป็นคำกรอน เมื่ออาจารย์ได้กวางอาจารย์เออจงตั้งจิต
เออไม่ปลื้อ
อย่าเจ้าก้าวใจผิดนึกว่าจิตสั่งสอน
ไอ้เออกูมาตื้อไม่มึงเด็กดีนี่
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ใจเจ้าเอ็นนะบ่เป็นนอน
ดับเขาแล้ว
ไอ้จึงก่อนฉันเป็นจะปัดเด่นดาชี อยู่ในวัดปฏิบัติธรรมมาบ่ล่วงหน้า มาติกาตองมั่งแต่ตันยังว่างอีตรวจพี่
ลำเต้าเลยมึงอ่ะกูหวาน
เด็กเก้าวัดฮัดอย่าไรควรที่ใจไม่ดีอย่าชวนจีไปตอกเบ็ดอย่าเหยียดวานเด่น
อันตะตะกุบแต่เดินตังบอกไอ้ตรงเลยโป้งก็ไปด้วยผม เม็ดตรงนัดเต่านั้นนั่นดีเหยียดเหม็นตะยิงโต๊ะเด็ดรวดเปียดเปรตนี่ เมื่อกราบลาอาจารย์ขณะนี้รีบกลานออก ลาอาจารย์ขณะนี้รีบกลั่นออกออกมานอกตักกีนา รอบอาสม ออกจากวัดตัดตางยังรอมรมละเดินตักลมตัดตุงดวงน้องมุงปะเน ละมุงปะเนินเดินตักลมตัดตุง ดวงน้องมุงปะเนิน จากต่อมากับผมนำสายตาพ่อแม่พี่น้อง มายังอุตรนคร ซึ่งเป็นดินแดนของยักษ์พรหมจักร นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ปรากฏต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องนี่คือองค์ราชินีตัวจริง พระองค์ท่านคือพระนางเจ้าบุษยา และเด็กสาวที่ปรากฏต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องนี่ไม่ใช่ พระราชธิดาของพระองค์หรอก แต่เธอเป็นลูกสาวของจอมยักษ์พรหมจักรอ้าว และลูกของพระนางเจ้าบุษยาอยู่ที่ไหน ทำไมพระนางเจ้าบุษยามาอยู่เมืองยักษ์ได้ทำไมต้องมาเลี้ยง ปกาวดีลูกสาวของจอมยักษ์พรหมจักร พี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาเถอะครับ แล้วสิบเก้าปีที่มาอยู่ ลูกนาสู่เมืองยักษ์ เหลือสิบเก้าปีที่มาอยู่สู่เมืองยักษ์เลี้ยงลูกรักปกวดี จนนารีเต็มสาว วันคิดถึงลูกอยากกันนานี้น้ำตาเราและลูกใจเบาทุกทน ลูกใจแม่โยนได้ จะเป็นตายไรหรือดีมิทราบนายตุกมากมายแม่สืบความ แต่แม่ไม่รู้จะตามผู้ไหน นึกถึงพวกก็ไม่เศร้ารักเท่าไรแต่ที่ไหนแม่นึกบุตรพระนางชุดจะดน โอ้ลูกจ้าลูกจ้ากันนานี ลูกบ่าวเอ้ย โอ้ลูกจ้าลูกจ้ากันนานี้แม่ตามใครทีละหนู ถึงจะรู้เหตุผล ลูกของแม่ ลูกอยู่ที่ไหนจ้ะลูก แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน
โอ้เสด็จแม่กันแสงอีกแล้วเหรอเพคะเสด็จแม่เสด็จแม่หันมาทางนี้เพคะ
จ้าปกาวดี
เสด็จแม่กันแสงทุกทุกวันเลยปากาวดีสงสารเสด็จแม่เหลือเกินเพคะ เสด็จแม่บอกปากกาสิเพคะว่าเสด็จแม่กันแสงทำไมทุกวันเลยเพคะ
ปกาวดี ไม่มีความทุกข์ที่สุดจ้ะลูกที่แม่กันแสงที่แม่ร้องไห้ที่แม่มีความทุกข์